ฟุตบอลลีกครับหรือคาราบาวคัพนะครับก็แหม เข้มข้นเข้มงวดขึ้นมาทุกขณะนะครับ ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ แมนซิตี้ก็ชนะไปตามฟอร์มในขณะที่นิวคาสเซิลแชมป์เก่านะครับหืดจับเหมือนกันกว่าจะชนะได้นะครับ ตอนนี้มีผลการจับฉลาก ในรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยรอบรองชนะเลิศเนี่ย จะแข่งแบบเหย้าเยือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเจอกัน2ครั้ง ปรากฏว่าแชมป์เก่าอย่างนิวคาสเซิล เจองานหนักเลยนะครับ จับฉลากกันนะฮะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โหอะไรกันเนี่ย นะครับรอบรองนะ อีกคู่หนึ่งเชลซีจะรอเจอกับผู้ชนะระหว่างอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซซึ่งจะแข่งขันกันสัปดาห์หน้านะครับใครชนะจะไปเจอกับเชลซี อย่างเหย้าเยือนนะครับ ใน รอบ8ทีมที่ผ่านมานิวคาสเซิลก็ชนะฟูลแลม 2-1 ฟอร์มไม่ค่อยจะดีนะฟูลแลมเล่นดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่านิวคาสเซิลมาได้นาที ช่วงทดเวลาเจ็บนะครับมงเข้าไปมงเสยปั๊บเข้าไปแมนซิตี้ครับ ก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 2-0 แล้วก็เชลซีครับโอ้โหขยี้คาร์ดิฟไปสบายๆ 3-1 แต่จริงๆจะบอกว่าสบายก็ไม่ได้นะคาร์ดิฟมงตีเสมอได้ แล้วเชลซีก็ใช้ความเก๋านะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้ากานาโชกานาชายเนี่ยยิงไป2ลูกด้วย เพราะฉะนั้นการจับฉลากในรอบรองชนะเลิศนะครับเชลซีเจออาร์เซนอลหรือไม่ก็คริสตัลพาเลซนะครับซึ่งจะคู่อาร์เซนอลกับพาเลซนี่จะแข่งกันสัปดาห์หน้านะครับนิวคาสเซิลเจอแมนซิตี้ แล้วก็เหย้าเยือนนะครับใครชนะแล้วก็ต้องยังไม่ชนะนะต้องไป อีกนัดหนึ่ง ลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์คาราบาวแชมป์เก่าคือนิวคาสเซิลแต่แชมป์ถ้วยนี้จะมีตัวแทนจากประเทศไทยเข้าไปดูเต็มไปหมดนะครับเพราะเรามีการแข่งขัน ฟุตบอล เซเว่นอะไซด์7คนในการชิงแชมป์คาราบาวเอาตัวแทนไปดูฟุตบอลคาราบาวรอบชิง
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN